ทีมนะดรีมดรีมทีมนะครับ นะครับ crossbar challenge ครับชนคานก่อนรับรางวัลไปหูยนิดเดียวครับ นิดเดียวครับนิดเดียวครับ ดีๆฮะ ชนคานครับ อ่าเขตโทษได้เลยนะจุดโทษได้เลยนะ พร้อมแล้วครับ นั่นแหละครับโอ้โหนิดเดียวครับ อ่าพร้อมยังฮะ เน้นๆครับ เพื่อนสนามที่ด่ากันระบมเลยนะครับ บอกว่าเป็นจุดขายหน้าของทีมนะที่บอกมานะ <laughs> ไม่ได้ใกล้เลยนะ มีรางวัลปลอบใจให้นะครับไปหาแอดมินเลยนะฮะ
คือเกม ที่ Bowin arena จัดให้ครับโดยผู้การหนุ่มเซบาสเตียนนะครับซึ่งช่วงพักครึ่งก็จะมีเกมมันมาอีกหลายรูปแบบครับเดี๋ยวเราดูต่อไปมาดูในครึ่งหลังช่วงที่สามคู่นี้ฮะเจ้าพลสั่งลุยเจอกับกิ่งปอนะฮะ กิ่งปอยังนำอยู่นะฮะ ส่วนสนามที่สองก็พักครึ่งเหมือนกันฮะยังไม่เริ่ม พอเริ่มมาก็ยิงบวกเข้าไปอีกแล้วครับทีมกิ่งปอ คู่ต่อไปสนามที่หนึ่งเป็นลังไอเอฟซีครับอันดับแปดพบกับดอยตัด อันดับที่สิบห้าครับ ส่วนสนามที่สองเป็น ไอเอฟวีอันดับที่สิบและสิงห์ภูทรอันดับที่หกครับเจอกันนะครับ ก็เห็นมารับใบส่งตัวไปแล้วนะฮะ ทีมงานก็ พิมพ์ให้แล้วก็พูดผู้ลองไปติ๊กมาแค่นั้นเอง เซ็นมาข้างหลังว่าลงมาแข่งขันเท่านั้นเองนะฮะทีมงานเราพร้อมแล้วพร้อมมากเลยครับทีมงาน Bowin arena ครับมีคุณครับ มีการหนุ่มเซบาสเตียนแล้วก็น้องพิตตี้สวยๆที่มาร่วมเกมในสนามฟุตบอลแห่งนี้นะ ดูทีมเจ้าพลกับกิ่งปอครับ เจ้าพลก็จะวางแผนกันอย่างไร นะครับ หลังจากครึ่งแรกโดนเจาะไปหลายลูกครึ่งหลังจะมาอย่างไรครับ เจ็บผล ขึ้นไปด้านข้างออก มัน โดนเบียดโดนบังสมดครับ ขึ้นมา พอได้เข้าข้างใน ชิงมาด้านข้างจังหวะนี้แต่หนึ่งจังหวะจะยิงยังยิงไม่ได้ครับ เลี้ยงกลับไปก็โดนทำบอลออกไป ถูกเข้ามา วอลเล่ลูกนี้ไม่โดนบอล นี้ได้ทุกบ้าครับทีมเจ๊ฝนครับวันนี้หมาเองนะเจ๊ฝนวันนี้ได้รับรางวัลจากการเล่นเกมไป ลูกทีมนะฮะ วางลูกนี้ไปด้านหน้ามงออกมา มงเสยต่อมาอีกทีหนึ่งลูกนี้เลยมาด้านหลังของทีมเจ๊ฝนครับ เจ๊ฝนจ่ายขึ้นหน้าถนนเส้นไป เคาะเข้าไปด้านในติดแล้วดักได้ จ่ายมาให้จังหวะนี้วิ่งตามลูกจะวิ่ง จะยิงนะยังยิงไม่ได้ครับ ถึงย้อนกลับไปครับ กิ่งปอ เสียบอลให้ทางเกียวพูนูลูกนี้พอได้ครับแต่โดนบีบคืนให้ ตัวสุดท้าย เข้ามา ตัวนี้ออกปีก ปีกเลี้ยงมา ยังไม่ รับขึ้นไปทูช่องยังไม่ได้ ลูกนี้คืนหลังมาโดนยิงสวนเจอแบ็คขวางไว้ พลาดไม่ได้นะเจอผลครับโดนบอมใส่ประตูด้วยช่วงนี้ จะอยู่ขนาดไหนครับ ตรงนี้ก็ มาได้ เกมยาวบ้างครับไม่มีใครเลยครับ ไม่มีใครแล้วช่วงนี้ เดี๋ยวผลทุ่มเข้าไป ขึ้นมา แต่ยิงลูกนี้ลูกนี้ ผ่านไปได้ว่าเจอแบงค์ครับ
มัดเชือกมัดเชือก
แถวสองส่วนไปยิงลูกนี้เอาเกิดได้ครับติดนิดเดียว โอ้โห ผู้รักษาประตูยังเหนียวครับตรงนี้
มัดเชือกแล้ววางไว้บนโต๊ะอ่ะพี่แหวน
เคลียร์ออกหลังไปได้ คนเดินเข้ามา เปิดขึ้นจุดมาให้ด้านหลังลองใส่ดูบ้าง ไม่ผ่านโมงลูกนี้ก็ยังมีเสียงหวีดแล้วครับ ถึงอยู่ ที่ตัวสุดท้ายของเจ้าฝนหลบไปได้ครับเจอสามคนลองหลบไป ด้านข้างด้านข้างเลี้ยงเข้าไปโอ้จะยิงยังยิงไม่ได้ครับ สุดท้ายเดิน ทำออกเองซะด้วยฮะ ก็วางยาวมาลูกนี้กองหน้าหมายเลขสองมาให้มาด้านข้างจังหวะนี้แต่เข้ากลาง โยกไปหัวยิงลูกนี้โดนขวางบอลไว้ได้ครับ ลูกออกข้างไป ก็จะได้ทุ่มเข้ามา ทุ่มมาพักอกให้เพื่อนได้สวยครับแต่ว่าจังหวะ นี้ ฝ่าซะก่อนแล้ว ไหลบอลเร็วเหมือนกันครับเป็นเจฝนได้ลูกแดนกลางโอ้โหเลี้ยงไปได้ ต้องจิ้มคืนครับจิ้มคืนตรงนี้ไหลบอลมาด้านหลังอีกที โยกไปฝั่งฝั่งซ้ายบอลอยู่ข้างในไม่ได้ต้องคืนมาที่แบงค์ครับ แม่ขึ้นมาได้เจาะไม่ได้เองตั้งหลักกันใหม่อยู่ที่ฝั่งด้านขวาชิปไปด้านข้างยิงออกมาข้างทางครับ โอ้ การเข้าทำทำได้ดีขึ้นครับ วันนี้ได้จบที่ด้านบนแต่ว่ายังไม่เข้าครับเป็นกิ่งปอบ้างกิ่งปอให้มาลูกนี้ ยังยันบอลออกยังไม่ยังไม่ออกครับเอาบอลมาได้ ตรงนี้กิ่งปอได้คือหลัง นะครับ เลี้ยงผ่านมาได้คนที่หนึ่งคนที่สองมาได้ยังเต็มตา ล็อกอีกทีอ้าวได้ครับ ยังไม่ให้บอลยังครองบอลกันอยู่ ครองบอลจังหวะนี้เสียบอลให้ทางเจฝนสลามเจฝนไปลูกนี้เข้ามาจับบอลความเร็วยังไม่อยู่เองนะ โอ้เกือบยิงได้ครับกองหน้า นี้ ยิงจะจ่อยังยังไม่ได้ครับ โอ้โห สักลูก ต้องเอาให้ได้นะสำหรับเจฝนบอกงี้ ได้เพลเลอร์ ดูไปเสาสอง ลูกนี้แรงออกข้างไปเลยโอ้โหนะ ไม่ได้จริงๆครับ เวลาที่เหลือจะทำได้หรือเปล่า พอได้ลูกเดินกลางจับยาวเสียบอลให้ครับ เดี๋ยวผลหลุดไปหน้าก็หลุดไปไขว้ไปสุดเส้นไปหันมาได้ด้วยยังไม่ยิงบอลเลยครับ ครั้งนี้ผู้รักษาประตูถึงเลย โอ้โห หลายจังหวะมากครับเกือบได้แล้วครับ อ้าว ได้แล้วเดี๋ยวผลมาที่หมายเลขยี่สิบหกพาชิงกลับขึ้นมาจับยาวยิงไม่ผ่านครับแล้วลูกนี้โดนหงายตุ่มครับ โอ้โห หงายตุ่มตามลูกนี้ เป็นลูกฟรีคิก โอ้โหยากอันตรายเลยฮะ เซตคิกลูกนี้ ถือไกลมากเลย ตั้งมาได้สามต่อคน ได้ก็จะมีกำลังใจขึ้นมาแล้วทีมเจ๊ฝนสั่งลุย วิ่งเข้าไปลูกนี้ยิงผ่านกำแพงแต่ว่าฉลับออกข้างประตูครับ ว่าเป็นคอร์เนอร์เข้ามา เสาแรกยัดมาแต่ว่าโอ้ ขวางไม่ทันนะ ลูกนี้ออกข้างไป โอ้โหหวานเสียวหลายครั้งมากครับ สองสามนาทีที่ผ่านมาของทีมเจ๊ฝนสั่งลุย ไปอีกแล้วสุดเส้นทางด้านหน้าประตูยังบล็อกไว้ได้ครับผู้รักษาประตูลูกนี้ มันเหนียวฮะ คอร์เนอร์เข้าไปทีมเจ๊ฝน เขี่ยมาให้โอ้โหลูกนี้ ยิงเข้าไปยังติดอยู่ จะสวนมายังสวนเร็วไม่ได้ครับลูกนี้ออกไปก่อน เจ๊ฝนจะได้ทุ่มกลับเข้าไป โอ้กดอยู่นานแล้วนะทุ่มคืนให้แบ็ค แล้วทิ้งยาวที่ด้านหน้า บอลดักได้ ดักได้ให้มาด้านหน้าพลิกออกหนีมาทางหมายเลขเจ็ดทะลุช่องมาได้ลูกนี้ดึงบอลกลับมา ออกไปครับ ถึงจังหวะนี้คืนไปคืนหลังยิงปอ ได้ครับ เจอสองด่านนี่แล้วก็ออกไป บอลมาด้านหน้าไม่ได้ครับ ฟาวล์ฟาวล์ ยิงยาวฟาวล์นะ เป็น เตะขึ้นเปล่าขึ้นมา วิ่งมาลุยข้ามคานครับ ยิงดีนะ ดูมันเหินข้ามคานนิดเดียว เตะแบ็กออกไปครับทีมเก็บผลเป็นผู้รักษาประตู ทิ้งบอลไปด้านหน้าก็แพ้ออกไปครับ เป็นลูกทุ่ม ถูกเข้ามา มาได้ครับดึง มาแล้วจังหวะนี้เคาะเข้าในอีกบอลม้วน ม้วนแล้วถ่ายออกหลังยิงเลยข้ามคานครับ โอ้โห ม้วนเราให้ลูกนี้ คือกดไม่ลงครับ ไปฝั่งนู้นไม่มีใครเป็นกองหน้านะตอนนี้ทีมเจ๊ฝน คู่นี้เป็นคู่ที่สามครับ คู่ที่สี่ก็รอนะ จบคู่นี้ก็ต่อไปเลยนะคู่ที่สี่สนามที่หนึ่งเป็น แอไอ เจอกับ ดอยตักครับ ไอ เอฟ ซี เจอดอยตัก เอฟ ซี ดอยตักมารับใบส่งตัวด้วยฮะ ดอยตักสิงห์ภูทรยังไม่รับใบส่งตัวครับสำหรับคู่ต่อไปนะครับ เป็นชื่อตัวผู้เล่นตัวเองนะครับด้านตรงหมายเหตุนะ ก็ยังครองความได้เปรียบเยอะอยู่แล้วลูกนี้ยิงไปยัง ขึ้นหลังมานี่ยังไม่แม่นเท่าไหร่ครับ ยิงออกข้ามคาน หลายจังหวะแล้ว บอลต่อไปคุณยังดักได้ดีนะคุณปอขึ้นมาทางด้านข้าง ไหลมาหมายเลขสามห้าแต่ คืนหลังไว้จับหล่นครับ โยนบอลออกไป ถูกบอลมาจังหวะนี้ดูครับจะจอลงไปเลยครับ หมายเลขสิบเอ็ดของกิ่งปอหมู่ทะลวงเข้าไปฮะ วันนี้คงไม่ใช่วันของเจ๊ฝนนะครับ สู้ไม่ไหวจริงๆครับโอ้โห ในแมตช์หน้าครับ ทีมเจ๊ฝนนี่ เป็นคู่สุดท้ายเลยครับเจอสุรินทร์ซุปเปอร์คลับนะเป็นคู่สุดท้ายเวลา ยี่สิบนาฬิกาครับในวันอาทิตย์หน้าครับ ส่วนทีมกิ่งปอจะเจอกับ ดอยตัก คู่ที่ห้าครับในวันอาทิตย์หน้าครับโปรแกรมต่อไป ลำดับคะแนนห่างกันนะ กิ่งปอลำดับที่สี่ครับก่อนแข่งคู่นี้ ก่อนแข่งแมตช์นี้ฮะเจ๊ฝนลำดับที่สิบสอง นะ โดนแหวกมาหลบมาได้ครับ กิ่งปอลุยมาแต่ละทีนี่หาประตูล้วนๆเลยฮะ มีความกระหายมากเลย เจ๊ฝนก็ ยังมุ่งมั่นและทุ่มเทต่อไปครับเลี้ยงเข้าไปหลบไปสุดเส้นได้แล้วหักมาลูกนี้เคลียร์บอลได้ลูกนี้ยิงโอ้ยังไม่เข้าอีกครับโอ้ทำได้สวยมากแถวสองนี่ยิงได้หรือเปล่าครับ ให้ออกด้านข้างคืนหลังยิงลูกนี้ข้ามคานไป โอ้ทำได้สวยเหมือนกันครับแต่ยังจบไม่ได้ครับ อ่า จะผู้จัดการครับเชิญด้านนี้หน่อยครับผู้การ ผู้การเซบาสเตียนครับ นะครับ คู่ต่อไปนี่ก็พร้อมได้เลยฮะน้องไอซ์เนี่ยโอ้โหลำดับที่แปดครับเจอโดยตัดลำดับที่สิบห้าห่างกันเจ็ดลำดับครับ เอาละฮะ ฟาวกลางสนามแล้วครับเจ๊ฝนสั่งลุยได้ฟาว ยิงใกล้ก็ยังไม่เข้าลองไกลๆสักทีนึงฮะ วิ่งไปยิงลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านกำแพงมาเลยครับ โอ้ โดนกำแพงออกข้างไปได้ทุ่มเข้าไปครับ โอ้ทุ่มก็ผิดอีก แม่ใกล้กันผู้จัดการทีมทีทุ่มไปก็ผิดเลยฮะ ผู้จัดการทีมเจ๊ฝนรออยู่ตรงนั้นนะฮะ สั่งการอยู่ข้างๆสนามเลย ก็ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายครับทุกวันอาทิตย์เรามี กีฬาตรงนี้มีหลายชนิดกีฬาครับสปอร์ตคลับแห่งนี้รองรับยูโดมวยไทยด้วย แบดมินตันแล้วก็ฟุตบอลนี่ตัวหลักนะครับ ซึ่งเป็นกีฬาที่สากลไปแล้วครับ เป็นกีฬาอีกประเภทหนึ่งที่ทีมไทยทำได้ดีมากครับสำหรับแบดมินตันนะครับ เราเคยขึ้นมือหนึ่งของโลกมาแล้วนะ ได้แชมป์โลกด้วยครับนี่คือกีฬาแบดมินตันซึ่งก็ฝึกสอนเป็นเล็กๆแบบที่กำลังแข่งอยู่นี่แหละฮะ ทุกประเภทกีฬานั้น ต้อง เล่นตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ซึ่งถ้าแข่ง อายุบ้างแล้วไม่ทันเขาจริงๆครับ ซึ่งการใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาก็ช่วยช่วยได้เยอะมากทีเดียวครับ อืมดูบอลว่าจะเป็นอย่างไรก็ให้มาลูกนี้อูจับยาวครับ โอ้แต่ยาวยังยิงไม่ได้ครับกองหน้าของทีมกิ่งปอ โดนเคลียร์ทิ้งออกหลังไป จะได้คนนึงก็ไปยังเลยครับคุณมีผู้รักษาประตูคว้ากลับไป อันหรือเปล่าโอ้โดนดีทิ้งอีกแล้วแต่ถือว่าทุ่มไวมากครับลูกนี้เลยมา ยิงบอลกองตั้งมาเจผลแตะมาแตะเข้าให้ไปด้านข้างจับบอลได้ครับ อาบอลสุดเส้นยิงเข้าไป แต่ออกหลังไม่ได้ครับกองหลังทีมกิ่งปอ แต่คนเนอร์บ้างครับทีมเจผล ทิ้งลูกเลียดไปก็โดนทำบอลออกหลังไปอีกคนนี้อีกครั้งครับ เคาะไปด้านหน้ายังคงเช็ดออกข้างอีก โอ้แล้วหมดเวลาเลยครับ ทีมที่จบลงไปด้วยชัยชนะทีมกิ่งปอครับ แหม ก็ ลำดับ จากลำดับที่สี่